ดับร้อนด้วยเมตตา ถึงแม้ข้าพเจ้า จะได้รับความนิยมของมหาชนเพียงไร ก็มีผู้อิจฉาริษยามากขึ้นเป็นเงาตามตัว และถึงแม้ว่าการงานที่ข้าพเจ้าทำ จะเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเพียงไร ก็ยังมีคนบางคนหรือบางจำพวก ที่คอยทำลายด้วยประการต่างๆ อย่างไรก็ดี ข้าพเจ้าใช้เมตตา เป็นเครื่องดับความร้อนใจ ข้าพเจ้าไม่มีความแค้นเคืองพยาบาททุกคนที่ทำดังนั้น ข้าพเจ้ากลับสวดมนต์ กรวดน้ำ แผ่ส่วนกุศลให้ผู้ที่ทำเช่นนั้น ได้รับความสุขความเจริญ และขอให้เขาเลิกริษยาข้าพเจ้า ขอให้เขาเลิกทำตนเป็นศัตรูกับข้าพเจ้า เพราะตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมา ข้าพเจ้าไม่เคยทำตนเป็นศัตรูของใคร ข้าพเจ้าเป็นมิตรของมนุษย์ทุกคนและรักคนทุกๆคน รวมทั้งผู้ที่ทำตนเป็นศัตรูแก่ข้าพเจ้าด้วย